สวัสดีค่ะ มาถึงเสื้อตัวนี้นะคะ จะเป็นผ้าเรยอนค่ะ ผ้านิ่มใส่เย็นสบายไม่ร้อนนะคะ detail จะเป็นคอเชิ้ตค่ะ มีกระดุมตกแต่งตรงช่วงอกด้านหน้าเย็บจับจีบ ส่วนแขนความยาวประมาณนี้นะคะ ความยาวตัวเสื้อรุ่นนี้อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นิ้วนั่นเองค่ะ พิมพ์ลายคมชัดสวยงามทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะคะ มีหลากหลายไซส์ให้คุณลูกค้าเสื้อรุ่นนี้อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด นิ้วนั่นเองค่ะ พิมพ์ลายทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะคะ มีหลากหลายไซส์ให้คุณลูกค้าเลือกเลยค่ะ มีไซส์อกเริ่มต้นที่ สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก และ สี่สิบแปด นิ้วนั่นเองค่ะ รุ่นนี้มีเริ่มต้นที่ สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก และ สี่สิบแปด นิ้วนะคะ รุ่นนี้มีหลากหลายสีเลย ที่ใส่อยู่จะเป็นสีม่วงนะคะ แล้วก็จะมีสีส้มค่ะ สีเขียวค่ะ ไซส์อกเริ่มต้นที่ สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบหก และ สี่สิบแปด นิ้วนั่นเองค่ะ รุ่นนี้จะมีหลากหลายสีให้คุณลูกค้าเลือกเลยนะคะ ที่ลูกค้าสนใจสีไหนก็สามารถสั่งซื้อได้เลยค่ะ